ชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่ากองพันพัฒนาที่ 3 ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สถานีควบคุมไฟป่าดอยอินทนนท์และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกันทำแนวกันไฟในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านหลวงตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ใกล้กับผืนป่าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ป้องกันการเกิดไฟไหม้ป่าและลุกลามจากป่าพื้นราบขึ้นสู่ยอดดอยซึ่งเป็นผืนป่าบนพื้นที่สูงชันหากเกิดเหตุไฟป่าขึ้นจะยากต่อการเข้าดับไฟนอกจากนี้ยังส่งกำลังพลร่วมกับสถานีควบคุมไฟป่าออบหลวงและผู้นำชุมชนทำแนวกันไฟในจุดเสี่ยงที่เกิดไฟป่าซ้ำซากบริเวณบ้านตีนตกตำบลนาคอเรืออำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอำเภอฮอดและอำเภอจอมทองมีอาณาเขตป่าที่เชื่อมกันทางนี้อำเภอจอมทองเป็นที่ตั้งของดอยอินทนนท์ภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่จึงต้องป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าที่จะส่งผลเสียต่อธรรมชาติและทรัพยากร